สวัสดีครับ สวัสดีเช้าเช้าวันที่ 10 มีนา 2565 นะครับ กับทีมงานอำไพเซอร์วิสนะครับ วันนี้ได้ปล่อยรถในการติดตั้งแก๊ส1คันนะครับ Toyota Wish นะครับ คันนี้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ AG นะครับ AG Scenic Pro นะครับ AG Scenic Pro หัวฉีดฮาน่านะครับหม้อต้ม AT 09 Nordic นะครับ หม้อต้ม AT 09 Nordic ในส่วนของโปรแกรมจูนนะครับ จะเป็น AG Scenic Pro เวอร์ชัน1.56 นะครับ เวอร์ชัน1.56 ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดของ AG นะครับ แต่ยังไม่ใช่ OBD นะครับ ตัวนี้เป็น ฟังก์ชันตัวรองจาก OBD ของ AG นะครับผม แต่โปรแกรมก็ใช้โปรแกรมตัวเดียวกันนะครับ ส่วนสวิตช์แก๊สก็อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ นะฮะไฮนี่คือปรับจูนวิ่งปรับจูนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับผม นะครับ อัตราการเร่งเปรียบเทียบนะครับ เทียบเท่าน้ำมันได้เลยนะครับ อัตราการเร่งนะครับ ส่วนด้านหน้า นะครับผม หัวฉีดนะครับ ใช้ชนิดแยกนะครับ จะลึกหน่อยนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ หัวฉีดเป็นหัวฉีดฮาน่านะครับ 1.9 โอห์มชนิดแยกนะครับ ส่วนหม้อต้มก็อยู่ด้านล่างเลย ใต้กระป๋องชาโคนะครับ จะเก็บอยู่ข้างล่างเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะลึกหน่อยคันนี้นะครับ ส่วนด้านหลังครับผม ด้านหลังนี่ใช้ถังแคปซูลนะครับคันนี้ใช้ถังแคปซูลนะครับ แคปซูล 48 ลิตรนะครับ วาล์วโทมาเซโตนะครับ วาล์วโทมาเซโตนะฮะถังแคปซูล 48 ลิตร คันนี้ยางอะไหล่ไว้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ถอดยางอะไหล่นะครับเพราะวางถังด้านบน ฝากไว้ด้วยครับ ทีมงานอำไพเซอร์วิสนะครับ ทีมงานอำไพเซอร์วิส AG คูบอนนะครับ AG คูบอนรามอินทรานะครับ ทีมงานอำไพเซอร์วิสนะครับ 0813049489 0869017271 นะครับ ทีมงานอำไพเซอร์วิส ซ่อมรถติดตั้งแก๊สรถยนต์ครับผม ขอบคุณครับ
ผ้าขาวสาวฝากก่อนจากมาไกล พี่เก็บไว้ข้างหัวใจ พาดบ่าซ้ายยามไปสู่งาน เป็นตัวแทนเจ้า เมื่อเราต้องอยู่